นี่มาเนี่ยแปลว่า ผู้ที่ต้องการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะลุงหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
เรื่องอะไรเนาะ
พอดีว่าหนูอ่ะ ฉีดยาคุมมาค่ะ3 ปีแล้วอะค่ะ แล้วคือประจำเดือนไม่เคยมาเลยอย่างนี้เราควรหยุดจะฉีดไหมคะ
คำถามมีว่า
หรือว่าเราควรฉีดต่อไป
จะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้คำถามของลุงต่อไปนี้ขออนุญาตล้ำสิทธิ์นิดนึงนะ
ค่ะได้ค่ะ
ไปทำอะไรมาจึงต้องใช้ยาคุม <laughs> ฟังก่อนครับ
ก็คือมีครอบครัวค่ะ
เราจะเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปฮะเราพูดจาในเชิงตลกปกฮาก่อนครับท่าน
ค่ะค่ะ
อย่าถือสากัน
มีครอบครัวค่ะแล้วก็
เข้าใจครับผมเข้าใจหมดผมเข้าใจหมด
ยังไม่พร้อม
ผมเข้าใจหมดผมเข้าใจหมดเลยเข้าใจหมดนะ
ค่ะ
ผมเข้าใจหมดแน่นอนไม่ต้องอธิบาย เราสื่อความตลกปกฮากันก่อนครับ ไปทำอะไรมาจึงต้องไปใช้กินยาคุม
ค่ะ
อย่างเงี้ย ผมเข้าใจหมดแน่นอน 100% ที่ว่าเนี่ยโอเคนะเราไม่ไปเรารู้กันเลยกันอ๋อ
ค่ะ
ก็เล่าไว้ฐานที่เข้าใจเนาะ เอาละเมื่อเป็นเช่นนั้น3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทำไมฟัง การแพทย์เนี่ยเนาะ
ค่ะ
พวกยาคุมเนี่ย ต้องกิน21 เม็ด1 เดือน28 เม็ด1 เดือนต่อ1แผง กินยาคุมนะ ฟังให้ดีครับโดยธรรมชาติทุกเดือนเขาต้องพังเขาต้องมา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เรากินเข้าไปปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่า ไอ้ที่มันจะเกิดอะไรเกิด ก็เรียกเลือดใช่ไหม ที่ต้องมาตามทุกเดือนต้องหลั่งมาตามธรรมชาติของเขา ไปบล็อกไปเบรก เอ้ยอย่ามีเลือดนะเว้ย เห็นไหมครับนั่นคือวิทยาศาสตร์คนที่ไม่เข้าใจธรรมชาติบอกวิทยาศาสตร์แน่ นะ ก็เลยกินยาป้องกันหรือว่ายาคุมกำเนิด
ค่ะ
เอาละทีนี้ความไม่พร้อมเข้าใจผมเข้าใจหมดแล้วพวกนี้ชีวิตพวกนี้ เราไม่ว่ากันทีนี้ถามว่าทำไงเห็นไหมมาถึงลุงแล้วเนาะทำไง จึงจะ มาทุกเดือน เดิม ทุกเดือน เขื่อนไม่พังมาเป็นเวลา3 ปีแล้ว ใช่ไหม ทำไงจะพัง ปกติถ้ามาใกล้ผมนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ผมใช้ศอก กดหน้าท้องนู่นนี่นั่น นะ กรณีอย่างนี้ขอถือโอกาสเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังฟังให้ดีนะครับ คนคนนั้น เขาอายุ17 ปีเขาจึงแตกเนื้อสาว เข้าใจความหมายแตกเนื้อสาวไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคดีมาก จนกระทั่งอายุเขาประมาณ51 ปี 49 50 ปีก็แล้วกัน ทุกเดือนเมื่อเขื่อนพังโอ้โหปวดแสนสาหัสกัน คิดดูตั้งแต่ อายุ17ถึงอายุใช้ว่า50ก็แล้วกัน ทุกเดือนเมื่อเขื่อนพัง
ค่ะ
เขา อะไรล่ะ เขาเป็นนี้มาตลอด เขามาเจอผมอายุ50 ปีประมาณ มาบ่นมาเล่าให้ฟัง ผมบอกว่าคอยดูนะ ไม่เกิน3 ครั้ง เอาตัวมา ว่าแล้วผมก็ใช้มือผมเนี่ยฮะ โดยพวกยิงศอก กดหน้าท้องให้ควานไปควานมา ครั้งที่หนึ่งผ่านไป เดือนที่หนึ่งผ่านไปเนาะเวลาเขื่อนพังปกติมันเขื่อนพังมันเจ็บปวดมากเจ็บปวดถึงขนาดขึ้นรถเมล์
ค่ะ
แต่กลับบ้านหลังจากทำงาน ขึ้นลง2 ครั้งก็จะถึงเพราะว่ารถเมล์มันสั่นเนาะ ปวดมา
ค่ะ
เท้าถึงพื้นเนี่ยมันสั่นโอ้โหไปทั้งตัวเลยไม่ไหวก็ต้องลงจากรถเมล์ไปนั่งป้าย นั่น นี่เขาเล่าให้ฟัง โหมันทรมานมาก
อืมค่ะ
เป็นไข้อะไรสารพัด108แล้วแต่จะว่า เวลามาทีนะ เป็นบุคคลที่น่าสงสารจริงเอาละมาถึงผมครั้งที่หนึ่งผ่านไป เขาก็มารายงานตัว พังผ่านที่แล้วนะฮะปวดจาก 100% ที่ว่านั้น เหลือ อาสวะ70ไปแล้วกัน ประมวลแล้ว แปลว่ายังมีอยู่แต่เหลือ70ต่อมาก็ทำนองเดียวกันมาถึงมันก็ใช้ศอกใช้เข่าใช้อะไรว่าไปตาม บทบาทลีลาของผมแหละ แต่ไม่มีคำว่าล่วงเกินนอกไปกว่านั้นไม่มีคำ